รวมภาพสุดฮาโดนใจชาวเน็ตใน Ten Fight Ten ในโลกโซเชียลพากันวิจารณ์สนั่น กรณีเจ้าขุนจักรพัฒน์วัฒนศิลป์ ลูกชายของเจเจตริน นักร้องชื่อดังกับปิ่นเกตมณี ที่ต้องมาเจอกับแบงค์ทิติมหาโยธารักษ์ นักแสดงหนุ่มที่สร้างชื่อเสียงจากละครซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่น และภาพยนตร์เรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ ในศึกชกมวยรวมตัวซุปตาชาย รายการ Ten Fight Ten ซึ่งถ่ายทอดสดผ่านช่อง Workpoint เมื่อคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่าหลังการแข่งขันจบลง แบงค์ทิติเป็นฝ่ายชนะ เหมือนรายการจะไม่มีอะไร แต่แล้วคนดูถึงกับอึ้งในพฤติกรรมของเจ้าขุน ลูกชายของเจเจตริน แสดงออกไม่เหมาะสม ทั้งการชูนิ้วกลางใส่ผู้ชม แย่งไมค์จากพิธีกรกันกันตถาวร จนเจ้าตัวถึงกับกล่าวว่า ขนาดคุณปัญญานิรันดร์กุล เจ้าของบริษัท Workpoint ยังไม่เคยมาแย่งไมค์ผมเลย นอกจากนี้ยังมีดราม่าเรื่องเข็มขัดแชมป์ที่เจเจตรินเอาเข็มขัดให้เจ้าขุน อ้างว่าเข็มขัดเหลืออีกด้วย งานนี้ทำให้ แฮชแท็ก เท็น ไฟท์ เท็น และ แฮชแท็ก เจ้าขุน ได้รับความนิยมในประเทศไทย ด้วยเสียงวิจารณ์จากชาวทวิตเตอร์